สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสได้แวะมาที่คอก เลี้ยงวัวนะครับของ ของผมเนี่ยแหละครับที่สวนนะครับวันนี้มา มาทำงานแล้วก็เลิกงานก็เลยแวะมาดูวัวแป๊บหนึ่งนะครับ เลยคิดขึ้นได้นะครับวันนี้มีโอกาสได้คุยกับเกษตรกรหลายคนนะครับบอกว่าเอ้ยไปเกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้าให้วัวอะไรเงี้ยแล้วก็บ่น บ่นเรื่องของการหาหญ้าให้วัวเพราะว่าเขาไม่มีแปลงหญ้าครับท่านผู้ชม แล้วก็บอกว่าเอ้ยเลี้ยงวัว ห้าหก ตัวเนี่ยโอ้โหต้อง หาหญ้าตัดหญ้าให้วัวเนี่ยรถปิกอัพคันนึงอะครับเต็มหลังกระบะว่าอย่างนั้นถึงจะพอให้วัวกิน แล้วก็วัวก็ผอมนะครับวัวก็ไม่อ้วนนะครับเห็นซี่โครง นะครับ ผมก็เลยเอ๊ะกลับมา ทบทวนกลับมาวิเคราะห์กลับมาดู การเลี้ยงวัวในคอกของผมเองเนี่ยนะครับคอกของผมเนี่ยวัวก็ไม่ผอมนะครับท่านผู้ชม วัวไม่ผอมแล้วก็ คุณปู่หรือพ่อของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาหญ้าไม่ได้ไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้ามากถึง ลำรถปิกอัพอะครับ ปู่ก็จะให้ประมาณเนี้ยหอบแบบนี้สัก ตัวละประมาณสัก สองสาม หอบเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม วัวผมก็ไม่ผอมนะครับเพราะเพราะอะไรเพราะว่า เราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าคุณภาพครับท่านผู้ชมเลี้ยงยาเอ้ย เลี้ยงวัวด้วยหญ้าคุณภาพ นั่นก็หมายความว่าเรามีแปลงหญ้าเราหว่านหญ้าหญ้าไว้นะครับ อย่างที่กำลังกินอยู่เนี่ยมีทั้งลูซี่และกินนีสีม่วง เนี่ยไม่ผอมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม กินหญ้าลูซี่ กับหญ้ากินนีสีม่วงเป็นหลักนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีการเสริมฝุ่นข้าวโพดบ้างช่วงนี้ฝุ่นข้าวโพดหมดนะครับก็เหลือเฉพาะฟางกับหญ้าเท่านั้นนะครับก็มีฟางกับหญ้า แต่เน้นย้ำก็คือคอกของเราก็จะให้หญ้าคุณภาพนะครับนานๆทีก็มีหวานอิสราเอลบ้างนะครับนรกจักรพรรดิบ้าง แต่หญ้าพื้นๆในคอกของเราก็คือหญ้าลูซี่นะครับ อันนี้เรามาดูหญ้าลูซี่เนี่ยนะครับ จากเอกสารทางวิชาการนะครับผลการวิเคราะห์ คุณภาพ โปรตีนของหญ้าลูซี่เนี่ยนะครับมันก็มีโปรตีนประมาณ เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับเกษตรกรโดยทั่วไปที่เขาเลี้ยงวัวด้วยหญ้าขนหรือหญ้าธรรมชาติที่เขาไป เกี่ยวไปตัดตามหัวไร่ไปนาหรือตามสนามหรือตามสวน ชาวบ้านต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นหญ้าธรรมชาติที่มีโปรตีนน้อยอะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโปรตีนปริมาณโปรตีนน้อย นะฮะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้อง ได้รับผลตอบแทนที่แตกต่างกันใช่ไหมครับเมื่อเทียบกับหญ้าลูซี่มีปริมาณโปรตีนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็หมายความว่าหญ้าที่เราให้เนี่ยครับมันก็มีคุณภาพมากกว่าหญ้าที่ชาวบ้านหรือเกษตรกรทั่วไปเขาไปตัดไปเกี่ยวตามธรรมชาติมากกว่าหนึ่งเท่า เห็นไหมครับเราให้หญ้าเขาหนึ่งรถเข็นเนี่ยมันก็เปรียบ คุณภาพหญ้าของเขา มากกว่าเขาสองรถเข็นใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยการเลี้ยงวัวเมื่อเรา มีแปลงหญ้าคุณภาพนะครับมันก็จะช่วยลดปริมาณ นะครับ ลดปริมาณหญ้าที่เราจะหามาเลี้ยงวัวนะครับ จาก สองรถเข็นเหลือหนึ่งรถเข็นอย่างเงี้ย นะครับต่อตัวต่อสองตัวอะไรไม่รู้นะฮะ คือลดได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับลดปริมาณการให้ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจากเดิมเกษตรกรเขาอาจจะ ใช้หนึ่งรถปิกอัพแล้วก็ครึ่งรถปิกอัพนะฮะเขาใช้ หกรถเข็นแล้วก็อาจจะใช้แค่สามรถเข็นอย่างเงี้ย นะครับหอบอย่างเงี้ยครับประมาณสามหอบเท่านั้นต่อตัวนะครับคุณปู่ก็จะให้ประมาณเนี้ยนะครับ สามสี่ หอบ นะครับ วิธีการของคุณปู่ก็คือ ค่อยๆให้ <laughs> นะครับแล้วเอามาเติมให้ หมดก็เติมหมดก็เติมอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ย ก็เป็นวัวท้องแล้วนะครับ บริสกอร์ก็ประมาณนี้ครับไม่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 ต้องอ้วนมาก นะตัวนี้ก็ท้องนะฮะไม่อ้วนมากไม่ผอมนะครับ อันนี้ก็คือ การเลี้ยงวัวแบบ วัวต้นน้ำนะครับวัวที่เราหวังที่จะผลิตลูก เพื่อที่จะ ได้ลูกของมันออกมานะครับ พูดถึงหญ้า อย่างของผมเนี่ยนะครับผมก็หว่านหญ้าไว้ลูซี่กับไอ้ กินนีเนี่ยผมหว่านไว้สี่ไร่โดยประมาณนะครับประมาณสี่ไร่นี่แหละนะครับซึ่ง ตาม ตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยหญ้าหนึ่งไร่สามารถ ที่จะเลี้ยงวัว ได้ประมาณสี่ตัว สี่ไร่ผมก็สามารถเลี้ยงได้สิบหกตัวนะครับถ้าตามหลักวิชาการนะครับ แต่ทั้งนี้ในคอกผมก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับ เจ็ดแปด ตัวรวมรวมกับไอ้เจ้าตัวเล็กด้วยนะครับประมาณแปดตัว ก็มีหญ้า เพียงพอนะครับเหลือเฟือ นะครับแต่คนที่ ไม่ไหวก็คือคนเลี้ยงคนตัดหญ้าครับ คุณปู่ต้องเอ่อ ต้องตัดหญ้า วันหนึ่งประมาณสองรอบครับ สองรถเข็นนะครับก่อนก่อนอาหารเช้ารถเข็นหนึ่งนะครับทานอาหารเช้าเสร็จก็อีกอีกหนึ่งรถเข็นนะครับรถเข็นหนึ่งก็จะมีประมาณ หกถึงเจ็ด กระบุงนะครับ หกถึงเจ็ด กระบุงนี่แหละ ก็รวมแล้ว สิบสอง สิบสาม กระบุงอะครับวันหนึ่ง สิบสอง สิบสาม กระบุง เพราะนั้นตัวหนึ่งก็จะได้กินหญ้าประมาณหนึ่งหาบ นะครับ ไม่ได้มี ภาพกระบุงหรือหาบมาให้ท่านดูนะครับ วัวตัวหนึ่งก็กินหญ้าประมาณหนึ่งหาบนะครับ คิดแล้วก็น่าจะประมาณสัก สามสิบโลน่าจะได้ ยี่สิบถึงสามสิบโลนะครับ ประมาณสามสิบโลนี่แหละเฉลี่ยนะครับ คุณปู่ท่านก็อายุหกสิบกว่าแล้วนะยังดูหนุ่มเฟี้ยวอยู่เลยนะครับ ท่านก็ดูแลวัวเป็นคนรักวัวครับ วันหนึ่งท่านก็จะ ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้า ให้วัว ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กระบุงนะหก หกหาบเจ็ดหาบนี่แหละฮะ หกเจ็ดหาบ นะไม่ไม่ผอมเลยนะครับท่านผู้ชมอย่างตัวเนี้ยก็ผสม เดอะซันไว้ ท้องแล้วครับ ท้องแล้วน่าจะได้ประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือนแล้วนะครับผม จำวันผสมไม่ได้นะครับ ไม่ผอมใช่ไหมครับท่านผู้ชมเลี้ยงวัวครับก็ใช้หญ้าเพียงแค่สองรถเข็นนะครับ หว่านหญ้าเราก็ไม่ได้หว่านไกลปลูกไกลนะครับเราก็หว่านใกล้ๆนี่แหละนะครับตรงข้ามกับสวนเรานี่แหละเราก็ไป เช่าสวนเขาประมาณสี่ไร่ครับ เจ้าตัวนี้ก็ เจ้าดอลลี่ ท้องก็ประมาณสักสี่เดือนได้แล้วครับท่านผู้ชมผสมกับบราห์มันเลือดร้อยไปนะครับเป็น ผสมพ่อทับจริง แชมป์หกถ้วยของจังหวัดน่านนั่นแน่ ส่วนเจ้าฮิปโปนะครับผ่านรอบไปสองรอบแล้วนะครับสองรอบกว่าแล้ว ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเจ้านี้ก็ผสมเจ้าเบนซ์นะครับพ่อพันธุ์เลือดร้อยเหมือนกันนะครับที่เขารับผสม ก็การเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับมันก็จะสามารถช่วยเกษตรกรในการ หาหญ้า นะครับไม่ต้องเยอะ เต็มลำรถปิกอัพอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ ก็นำสาระมาฝากท่านผู้ชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็น กำลังใจแรงบันดาลใจให้กับ คนเลี้ยงวัว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ Subscribe แม่ Subscribe Subscribe กดแชร์ช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับผม